สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจากสามฮานอย แยกน้อยแยกรอบจากแนวทางของวันที่ สิบเจ็ดจากวันอาทิตย์เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลวันที่สิบหกจะสำหรับสามฮานอยรอบพิเศษให้เด่นสี่กับสามพิเศษ ให้เด่นสี่กับสามเนาะสำหรับ ฮานอยสามน้อยมื้อนี้คือสี่โซนสำหรับสี่นี่ยาวเลยเนาะสามน้อยเลยสำหรับเด่นสี่โซนเนาะ เบิดมาเจ็ดเจ็ดโตเก่า สำหรับน้อยพิเศษจ้า บนออกหนึ่งศูนย์สองล่างหนึ่งสี่สำหรับหนึ่งสี่จับคู่พลาดไปจะเบิ่งหนึ่งสี่ให้อยู่น้อยรอบปกติ เลขชนแต่บริจับคือกันเนาะโอ้โหมาเด่นสี่จะสำหรับพิเศษบนล่างจะสองตัวล่าง จับคู่พลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติเด่นหากับสี่พ้นจ้าหนึ่งเก้าสี่ล่างเจ็ดเจ็ดล่างพลาดไปเบิ่นเจ็ดเจ็ดของเขามีต้องสี่พุ่นอะมาเบิ่นเจ็ดเจ็ดโตเก่า มาน้อยรอบปกติอีกต่างหากรอบปกตินี่มาบนเนาะที่สิบห้าเมื่อนี้มาล่างโอ้เบิดตัวออกเนาะเลขประหยัดตัวเลขครับอ่าสำหรับเก้าสี่เข้าสี่เก้าจ้า สำหรับสี่เก้าเน้นพี่ตูเนาะสี่เก้าแอดจอยเน้นอยู่รอบ รอบรอบแรกกับรอบสุดท้ายสำหรับรอบปกติเน้นสี่ห้ากับสี่สามบ่ได้เน้นคือกันเนาะ เด่นสี่ของเฮามาจ้าสี่โซนสี่ก็มาแบบ สองน้อยสามน้อยกันเลยทีเดียว สำหรับน้อยรอบ <coughs> วี ไอ พี จะหากับสี่พ้นจะหาสองศูนย์ล่างสามหนึ่งสำหรับ วี พี พลาดไปเนาะ หามาอยู่หลักร้อยจ้ะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะสำหรับสามฮานอยมื้อนี้เด่นมาสองน้อยจับคู่เขารอบปกติน้อยเดียวสำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะถ่ายยังบ่ทันได้ติดตามหาฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ามีหุ้นนี่คือจะหุ้นหางเสียงหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้าสำหรับรัฐบาลไทยเมื่อวานนี่แอดจอยลงให้สองสูตรเนาะสูตรหนึ่งนี่มาเด่นวิ่งรูดส่วนอีกสูตรนี่สูตรเดิมสูตรหลักของเฮาสำหรับรัฐบาลไทยทั้งจอทั้งรูดเนาะให้เด่นหกสำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกมาบนมาล่างเลยอ่าสำหรับตัวประกบคู่ก็ถือว่าปังอยู่เนาะสำหรับ รัฐบาลไทยของเฮาเนาะหาส่วนส่วนผลสรุปรัฐบาลไทยรอสรุปกันอีกที่คือมือลงแนวทางเนาะข่าวตัวใดแบบใดจังใดก็สามารถย้อนหลังเบิ่งได้เนาะ สำหรับมื้อนี้รุ่นโตน้อยพิเศษให้เด่นเจ็ดกับหก จับคู่เด่นเจ็ดรอบพิเศษ <coughs> เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสำหรับเด่นหกจับคู่ หกสี่ หกสาม หกสอง หกหนึ่ง น้อยรอบปกติจะเจ็ดกับหกหาเมื่อนี้เจ็ดโซนหกโซนอีกเนาะ สำหรับเจ็ดเจ็ดนี่เมื่อเจ็ดเจ็ดนี่มาสองมือติดแล้วเนาะสองมือซ้อนล่ะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสำหรับเด่นหกจะรอบปกติ หกสาม หกสองหกหนึ่งแล้วก็หกศูนย์ วี ไอ พี จะให้ศูนย์กับเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าสำหรับเก้าจะ หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามแล้วก็เก้าสี่ สำหรับโตเน้นจะน้อย วี ไอ พี เมื่อนี้เก้าขอเน้นเก้าสองกับเก้าสาม ศูนย์สามศูนย์สี่ สำหรับหกน้อยรอบปกติหกสามกับหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หกสามหกหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์จ้า สำหรับฮานอยลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยจะเลือกมักสูตรได้ก็ตามสูตรนั่นเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากคนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะแนวทางมีเขามีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะเปรียบเทียบพิจารณาการเบิ่งได้จะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้าขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆขอให้มาเต็มๆทั้งสองสูตรละกันเนาะขอให้ปังๆทั้งสองสูตรละกันจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า